Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีการพบกระทิงอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ไปชมคลิปและรายละเอียดกันเลยครับ
กระทิงใหญ่ครับ ทิงใหญ่ จอยครับ ตกหน้าผาแล้ว เดี๋ยวมาเด้อ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ เห็นหาง เห็นหางบิว อย่าเพิ่งมา จะมาเด้อ เดี๋ยวเผื่อมันแล่นชน โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับข้อมูลการพบกระทิงในพื้นที่บริเวณภูโคกใหญ่ ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ปฏิบัติภารกิจบริเวณฐานปฏิบัติการภูโคกใหญ่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยร่วมกับชุดสมาร์ทพาโทร หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยจันแดง หน่วยพิทักษ์ป่าน้ำทิพย์ หน่วยพิทักษ์ป่าวังใหญ่ สำรวจสัตว์ป่าบริเวณเนิน 600 ถึงภูโคกใหญ่ โดยได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ทหารพราน ร้อยทหารพราน 2310 ที่รับผิดชอบพื้นที่ และนำกล้องดักถ่ายสัตว์ป่าไปติดตั้งบริเวณภูโคกใหญ่ พบกระทิงเพศผู้หนึ่งตัว หมูป่า รอยตีนเก้ง รอยตีนวัวแดง รอยตีนสัตว์ป่าจำพวกอีเห็น และสัตว์ปีกจำพวกนกอีก 15 ชนิด เช่น นกขุนแผน นกแซงแซวสีเทาเป็นต้น กระทิงหรือเมยเป็นสัตว์เท้ากีบตระกูลเดียวกันกับควายป่าและวัวแดง แต่กระทิงนั้นมีจุดเด่นอยู่ที่รูปร่างใหญ่ล่ำ มีขนสีน้ำตาลเข้มจนถึงดำ ขาทั้งสี่มีสีขาวคล้ายกับสวมถุงเท้าอยู่ มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย ตรงหน้าผากที่อยู่ระหว่างเขาจะมีขนสีน้ำตาล กระทิงนั้นมีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยฝูงหนึ่งจะมีสมาชิกตั้งแต่ 2 ถึง 60 ตัว ซึ่งในฝูงจะประกอบด้วยตัวเมียและลูก โดยปกติแล้วกระทิงจะอาศัยหากินรวมกับสัตว์กินพืชชนิดอื่น ตัวผู้มักอาศัยอยู่ตามลำพัง แต่จะเข้าไปอยู่รวมฝูงเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ฝูงกระทิงจะเดินหากินสลับไปกับการนอนหลับพักผ่อนตลอดทั้งวัน โดยบางตัวจะนอนหลับท่ายืนหรือนอนราบกับพื้น กระทิงสามารถอาศัยอยู่ได้ในหลากหลายสภาพป่าทั้งป่าเบญจพรรณป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา หรือบางครั้งก็อาจเข้าไปหากินอยู่ตามไร่ร้างหรือป่าที่อยู่ในสภาพฟื้นฟูจากการทำลายและมักหากินอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำเนื่องจากอดน้ำไม่เก่ง ในประเทศไทยเดิมทีเราสามารถพบกระทิงได้ตามป่าทุกภาคของประเทศ แต่หลังจากถูกคุกคามในพื้นที่หากิน หรือแม้กระทั่งการถูกล่าจากน้ำมือมนุษย์ จึงทำให้กระทิงลดลงเรื่อยๆ ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์